สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนามังกรท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีมังกรท่านจะผูกพันกับสิ่งเก่าๆเดิมๆค่ะถ้าท่านทำงานประจำรับงานอิสระฟรีแลนซ์นะคะหรือแม้แต่ค้าขายท่านจะได้พบเจอกับคนเก่าๆที่เคยร่วมงานกันมาค่ะถ้าทำงานประจำนะคะก็จะมีงานเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆเข้ามาให้ท่านรับผิดชอบหรืออาจจะได้ร่วมงานกับทีมงานเก่าๆชั่วคราวนะคะถ้ารับงานอิสระฟรีแลนซ์ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปเจ้านายเก่าผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าๆที่เคยให้งานท่านจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งค้าขายลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมาแม้แต่ชีวิตประจำวันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าท่านจะได้พบเจอคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานอาจจะมีการนัดหมายพบเจอหรือว่าอาจจะมีการติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะหรือท่านจะได้ไปยังสถานที่เก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำที่ท่านเคยไปแต่ไม่ได้ไปมานานบางท่านได้กลับไปทำงานที่ทำงานเก่าก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านมีดวงการตัดสินใจนะช่วงนี้ท่านจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นขอเตือนนะคะให้ท่านระมัดระวังการตัดสินใจให้มากๆอย่าตัดสินใจรวดเร็วอย่าทำอะไรเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเฉพาะท่านใดที่กำลังคิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานลาออกจากงานถ้าไม่มีงานใหม่รองรับห้ามตัดสินใจลาออกจากงานเด็ดขาดโมโหเพื่อนร่วมงานหรือโมโหผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามเอ่ยคำว่าจะลาออกเด็ดขาดเพราะถ้าท่านประมาทลาออกจากงานเพราะอารมณ์ชั่ววูบบอกเลยว่าท่านจะลำบากมากๆฉะนั้นจะต้องมีสติในการตัดสินใจนะคะอย่าทำอะไรตามใจตัวเองระวังแม้แต่การที่ท่านจะรับงานต่อจากใครท่านก็ต้องคุยให้ละเอียดชัดเจนคุยรายละเอียดของงานคุยกันให้รู้เรื่องก่อนที่ท่านจะลงมือทำงานไม่ว่าจะรับงานต่อจากเพื่อนร่วมงานหรือว่าจะรับงานจากลูกค้าเพราะว่าบางท่านนะคะรับงาน พิเศษทำควบคู่กับงานประจำถ้ามีใครก็ตามนำงานมาให้ท่านจะต้องดูงานให้ดีๆเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้ท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมีโชคลาภด้านการงานนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ ท่านใดที่กำลัง ตั้งใจที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจค้าขายหรือว่าทดลองทำอะไรก็ตามจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรจะมีคำว่าใหม่ๆและเก่าๆท่านจะได้สัมผัสแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้นะคะการทำงานของท่านยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่อย่าประมาทด้านการทำงานท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะเช็คให้ละเอียดรอบคอบและรัดกุม การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีแต่อย่าประมาทและที่สำคัญท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะมีเรื่องให้อึดอัดใจอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะท่านจะได้รับโอกาสดีๆนะเนี่ยมีข่าวดีๆเกี่ยวกับงานเข้ามาคาดหวังสิ่งใดจะสำเร็จนะคะบางท่านจะได้เริ่มต้นโครงการโครงงานใหญ่ๆและที่สำคัญถ้าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเจรจาต่อรองหรือว่าอะไรก็ตามจะสำเร็จนะคะ ค้าขายนายหน้า พยายามติดต่อลูกค้าเก่าๆไปนะ เหล่านี้ล่ะค่ะจะนำข่าวดีมาให้กับท่านทีนี้ก็มาที่การเงินของท่านกันบ้างชาวราศีมังกรท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะ อืม มีโชคลาภด้านการเงิน มีดวงได้เงินพิเศษ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต สมมุติท่านใดที่กำลังซื้อขาย บ้านรถที่ดินนะคะไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะซื้อหรือจะขาย จะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นจะประสบความสำเร็จ บางท่านก็ลูกค้าอาจจะมาดูที่ดูรถนะคะคือคือพูดได้ง่าย บ้านและรถจะนำเรื่องน่ายินดีมาให้กับท่าน มีเรื่องราวน่ายินดีเกิดขึ้นพบช่องทางใหม่ๆในด้านการหาเงินเพิ่ม และต่อมานะคะบางท่านจะมีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทาง ได้เงินพิเศษจากงานพิเศษค้าขายมีโอกาสได้กำไรพิเศษพิเศษและที่สำคัญลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาอุดหนุนเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวราศีมังกรนะคะถ้าท่านนั้นกำลังคาดหวังหรือว่ารอคอยเงินจากส่วนใดก็ตามท่านจะได้เงินนั้นมาค่ะความสามารถของท่านก็ไม่ด้อยท่านจะได้ใช้ความสามารถของท่านในการหาเงินได้ใช้สติปัญญาในการหาเงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วาจาเด่น คนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบ ขอเพียงท่านลงมือทำยังไงท่านก็ได้มา ไม่ว่าจะได้งานได้เงินนะคะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายของท่านจะหมดเงินไปกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ อาจจะมีรายจ่ายเก่าๆกลับมา จะมีเหตุการณ์ท่านต้องใช้เงินไปกับบ้านและรถ แต่ว่ารายจ่ายบางอย่างที่ท่านจ่ายออกไปก็จะเป็นการจ่าย และท่านจะได้รับความสุขกลับมานะคะ มีดวงได้ซื้อสิ่งของ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านนั้น ตั้งใจว่าอยาก คือมีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ บางท่านก็ได้ทรัพย์สินชิ้นแรกในชีวิต ตั้งใจที่จะซื้อบ้านซื้อรถจะสำเร็จ แต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังให้มากๆก็คือว่า ให้ท่านระมัดระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ระวังการซื้อสิ่งของนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะท่านใดที่ซื้อของผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ท่านจะต้องดูร้านค้าที่น่าเชื่อถือนะคะ เพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสีย หรือว่าใช้จ่ายเงินไปแล้วเสียความรู้สึกนั่นเองค่ะ ให้ระวังมากๆก็คือเรื่องการช่วยเหลือคนอื่น ไม่เหมาะที่จะ ให้คนอื่นกู้ยืมเงินนะคะ เพราะจะมีคนทำให้ท่านเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ โดยภาพรวมหมุนเงินได้หมุนเงินคล่อง ถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหม ก็พอมีลุ้นแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะ เพราะว่าเงินที่ท่านจะได้ จะมีคนช่วยเหลือ มีคนให้เงิน ได้เงินจากงานจากความสามารถค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ คนโสดเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ความรักในคนโสดมีเสน่ห์และเนื้อหอมนะคะ ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ และจะมาจากโลกโซเชียลออนไลน์ มาจากทางไกล หรือบางท่านจะได้เจอกันระหว่างการติดต่องาน การเดินทางเพื่อทำงาน สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว ชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่อนข้างที่จะโดดเด่นไม่มีปัญหานะคะ แต่รายจ่ายเยอะนะ จะมีรายจ่ายบางอย่างที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาในครอบครัว แต่ก็ถือว่าท่านมีเงินใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้น จะมีคนคอยช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินคู่ครองคนรัก เห็นอกเห็นใจดีนะคะเนี่ย อืม ระมัดระวังการซื้อสิ่งของการช่วยเหลือคนอื่นก็พอนะคะ ทีนี้มาที่สุขภาพร่างกายของท่านกันบ้าง เป็นยังไงบ้างในช่วงระยะเวลานี้ สุขภาพร่างกายของท่านในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ ไม่มีปัญหาค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยซ้ำนะคะ ถึงจะมีเรื่องให้คิดอยู่บ้างก็เป็นเรื่องปกติ ธรรมดาของการใช้ชีวิตทำงานของการที่เราต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้การทำบุญ ช่วงนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่นนะคะ และช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยไม่มีคนดูแล หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะทำบุญในรูปแบบใดก็ตามทำได้เลยนะคะ แต่แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆ ขออวยพรให้ชาวราศีมังกรทุกท่าน เฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ